大家好สวัสดีเด็กๆป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือก็จะมาติวมาทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ที่เราได้เรียนมาตลอดเทอมนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้เตรียมตัวในการสอบปลายภาคนะคะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราซือจะ อธิบายแนวข้อสอบนะคะ ว่าเราซือจะออกแบบไหนนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะ อ่ะข้อสอบของเรานะคะจะมีทั้งหมดสามตอนด้วยกันนะคะจะมีทั้งหมดสามตอนด้วยกัน เดี๋ยวสักครู่นะคะอาจจะมีทั้งหมดสามตอนด้วยกันตอนที่หนึ่งนะคะคือข้อสอบปรนัยปรนัยก็คือการเลือกตอบมีกอไก่ขอไข่และคอควายให้เราเลือกตอบนะคะมีทั้งหมดสิบข้อห้าคะแนนนะคะโดยเราซื่อจะถามว่าข้อใดแปลว่า ภูเขาเราก็เลือกตอบค่ะว่าภาษาจีนคือตัวไหนนะคะข้อใดแปลว่าคนอ่ะเราก็เลือกตอบนะคะว่าคนภาษาจีนเนี่ยเขียนอย่างไรมีกอไก่ขอไข่และคอควายให้เราเลือกนะคะอ่าต่อมาค่ะข้อตอนที่สองและตอนที่สามเป็นข้อสอบอัตนัย ข้อสอบอัตนัยนั่นก็คือการเขียนนะคะโดยให้เรานั้นเขียนเป็นภาษาไทยและภาษาจีนนะคะมีทั้งหมดห้าข้อห้าคะแนนนะคะมีอะไรบ้างคือหนึ่งแปลเป็นภาษาไทยโดยเราซื้อจะให้ตัวจีนมาแล้วเราแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ตอนที่สองตอนที่สามนะคะก็คือเราซื้อจะให้ภาษาไทยมาแล้วให้เราแปลเป็นภาษาจีนเอง นะคะอ่ะเพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนให้พวกเรานะ อ่ะอันนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเป็นข้อสอบค่ะกอไก่ ขอไข่และคอควายอ่ะมีทั้งหมดสามตัวเลือกนะคะเราซื้อก็จะถามว่าข้อใดแปลว่ารถ อ่ะเราก็เลือกเลยค่ะเราก็กากบาทว่าข้อไหนที่แปลว่ารถ เรารู้ไหมคะ อ่ะเราซื้อเฉลยเลยนะคะรถก็คือขอไข่ค่ะคำนี้อ่านว่าเชอ เชอแปลว่า รถนะคะอ่ะแล้วเรารู้ไหมคะว่าข้อกอไก่ตัวนี้แปลว่าอะไรเอ่ย กอไก่ตัวนี้อ่านว่ามู่ มู่แปลว่า มอไอไม้ไม้โท ไม้นะคะมู่แปลว่าไม้ค่ะต่อมาข้อคอควายตัวนี้อ่านว่าหมา หมา อ่าเรารู้ไหมคะหมาแปลว่าอะไรแล้ว หมาแปลว่ามออามาไม้โท ม้านะคะอ่าต่อมาค่ะเรามาลองดูอีกค่ะมีกอไก่ ขอไข่และคอควายเราซื้อก็จะถามค่ะว่าข้อใด แปลว่า น้ำอ่ะเราเลือกเลยค่ะกอไก่ขอไข่และคอควายข้อใดแปลว่าน้ำ อ่ะถ้าเราต้องการที่จะคิดก่อนใช่ไหมคะให้เรากดหยุดวิดีโอแล้วเราลองนึกดูซิว่าข้อไหนแปลว่าน้ำ อ่ะถ้าคิดออกแล้วเราซื้อเฉลยค่ะข้อคอควายคำนี้อ่านว่าฉุย ฉุยแปลว่านออำนำไม้โทค่ะ ฉุย อ่าต่อมาเรามาดูค่ะข้อกอไก่กอไก่อ่านว่าเถียนเถียนแปลว่าอะไรคะนออา อ่าเถียนแปลว่านออานานะคะต่อมาขอไข่ค่ะอ่านว่าโค โค จำได้ไหมคะโคแปลว่าอะไรเอ่ย ปออากอค่ะ โคแปลว่าปากนะคะโคแปลว่าปากค่ะอ่ะเรามาดูต่อค่ะกอไก่ขอไข่และคอควายค่ะ อ่ะพวกเราจำได้หรือเปล่าว่าข้อใดแปลว่าประตู ประตูข้อไหนคะประตู ประตูคือข้อ ขอไข่ค่ะอ่าเหมือน เหมือนแปลว่าปรอะประ ตออูค่ะ อ่าเหมือนค่ะต่อมากอไก่ค่ะเรายังจำได้หรือเปล่าคำนี้อ่านว่าฉุย ฉุยแปลว่านออำนำไม้โทค่ะฉุย อ่าต่อมาคำนี้อ่านว่า จำได้ไหมคะ หัวอ่าพวกเราจำได้หรือเปล่าที่เราซื้อเคยวาดรูปให้เราดูอะค่ะอ่ามันเป็นแบบเนี้ยหัวแปลว่าอะไรคะ อ่าหัวแปลว่าอะไรเอ่ย for I อ่าไฟนะคะหัวแปลว่าไฟ ต่อมาค่ะกอไก่ ขอไข่และคอควาย อ่ะพวกเราดูคำศัพท์ก่อนค่ะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แล้วเราซื้อขอถามว่าข้อใดแปลว่า ปลา กอไก่ขอไข่หรือคอควายคะปลา จำได้หรือเปล่า ปลาอ่านว่าหยีอ่ะข้อไหนคะข้อไหน หยี ขอไข่ค่ะอ่าหยีปอรออา อ่านะคะอ่านแปลว่าปลาหยี หยีอ่ะเราลองมาดูข้อกอไก่ค่ะตัวนี้ คำศัพท์ตัวนี้คือคำว่าอะไรคะ เหนี่ยวแปลว่า นอโอกอ อ่าเหนี่ยวนะคะคำนี้อ่านว่าเหนี่ยว แปลว่านอโอกอค่ะเหนี่ยว ต่อไปคอควายคำนี้อ่านว่าหนิว หนิววออัว หนิวอ่านว่าวัวนะคะหนิวแปลว่าวัวอ่าหนิว โอเคนะอ่ะต่อมาค่ะต่อมา กอไก่ขอไข่และคอควาย ข้อใด แปลว่านก กอไก่ขอไข่คอควาย ข้อไหนคะแปลว่านก อ่านว่าเหนียวค่ะเฉลยค่ะขอไข่ เหนียวแปลว่านออกกอนกค่ะเหนียว นะคะอ่ะต่อมากอไก่ตัวนี้อ่านว่าหนิวแปลว่าอะไรแล้วคะหนิว วออัว อ่าหนิวแปลว่าวัว ต่อไปข้อนี้อ่านว่า หยี หยีแปลว่าปอรออา ปลานะคะหยีแปลว่าปลา ต่อมาค่ะกอไก่ขอไข่และคอควาย อ่ะเราดูคำศัพท์กันก่อนค่ะตัวนี้เรารู้ความหมายหรือเปล่า ตัวนี้ล่ะคะแปลว่าอะไรแล้ว ตัวนี้แปลว่าอะไรแล้วอ่ะลองฟังโจทย์นะคะ ข้อใดแปลว่าแก่ ข้อใดแปลว่าแก่คะ เฉลยค่ะขอไข่อ่านว่าเหล่า เหล่านะคะเหล่าแปลว่ากอแอแกไม้เอกแก่นะคะเหล่า เหล่าอ่ะกอไก่อ่านว่าหมาค่ะหมาแปลว่าอะไรแล้ว มออามาไม้โท อ่า หมาแปลว่าม้านะคะ ข้อคอควายอ่านว่าซิน ซินแปลว่าอะไรเอ่ย จอไอ ใจนะคะซินแปลว่าใจอ่ะนี่กอไก่ขอไข่และคอควาย ข้อใดอ่ะเราดูคำศัพท์ก่อนค่ะเราดูคำศัพท์ก่อนเราแปลได้หรือเปล่า อ่ะเราดูโจทย์นะข้อใดแปลว่าแกะค่ะ แกะ ข้อใดเอ่ย เฉลยค่ะกอไก่ค่ะอ่านว่าหยาง หยางแปลว่ากอแอะ แกะนะคะหยาง ต่อมาขอไข่ค่ะอ่านว่าหนิวจำได้ไหมคะเมื่อกี้เราแปลแล้วค่ะหนิวแปลว่าอะไร วออัว อ่าหนิวแปลว่าวัวนะคะ ต่อมานี่หมา หมาเราก็แปลแล้วค่ะจำความหมายได้ไหม หมา มออามาไม้โท อ่าหมาแปลว่าม้าค่ะ นี่กอไก่ขอไข่และคอควาย ข้อใดเอาดูคำศัพท์ก่อนค่ะดูคำศัพท์ก่อน ข้อใด แปลว่าขึ้น อ่ากอขอคอตอบอะไรคะขึ้นค่ะขึ้น ช่างค่ะขอไข่ค่ะช่างแปลว่าขออึนอไม้โท ขึ้นนะคะช่างแปลว่าขึ้นค่ะ กอไก่อ่านว่าเสี้ย เสี้ยแปลว่าอะไรเอ่ยขึ้นแล้วก็ อ่าช่างบนเสี้ยล่างนะคะเสี้ยแปลว่าลงค่ะ ช่างแปลว่าขึ้น เสี้ยแปลว่าลงอ่ะเราสังเกตจากตรงนี้ค่ะอันนี้เป็นฐานอยู่ด้านบนแสดงว่าขึ้นค่ะ อ่าอันนี้เป็นฐานอยู่ด้านล่างแสดงว่าลงนะคะ ต่อมาคำนี้อ่านว่าชาน ชานยังจำได้ไหมคะชานเป็นรูปภูเขาชานแปลว่าภูเขา นะคะ อ่ะต่อมาค่ะอันนี้เป็นการแปลนะคะเป็นการแปลประโยคเป็นภาษาจีนให้เราดูตัวจีนแล้วแปลเป็นภาษาไทยเราจะต้องเขียนคำแปลเองนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งค่ะเรารู้หรือเปล่าแปลว่าอะไรคะ อ่านตามเราซื้อค่ะหัวเชอ หัวเชอ จำได้หรือเปล่าหัวแปลว่าอะไรแล้วคะหัวที่เราซื้อเคยวาดรูปให้ดูหัวอ่าเหมือนกับมีท่อนไม้แล้วก็มีไฟลุกขึ้นมา หัวแปลว่าไฟ เชอแปลว่าอะไรคะเชอ เชอแปลว่า รถนะคะถ้าหัวเชอ หัวเชอแปลว่าไฟรถหรือรถไฟคะเออเราจะต้องแปลจากข้างหลังก่อนนะคะนั่นก็คือรถไฟ อ่าหัวเชอแปลว่ารถไฟค่ะ อ่ะต่อมาคำนี้ จำได้หรือเปล่า คำนี้อ่านว่าเสี่ยวแปลว่าเล็ก เสี่ยวแปลว่าเล็ก ต้าคำนี้ต้าแปลว่าใหญ่นะคะต้ากางแขนต้าแปลว่าใหญ่แต่ถ้าเสี่ยวแปลว่าเล็กค่ะอ่ะต่อมาคำศัพท์คำนี้อะไรเอ่ย หมานะคะหมาแปลว่าม้าเสียวหมา คำนี้อ่านว่าเสียวหมา แปลว่าเล็กม้าหรือว่าอะไรคะ เฉลยค่ะ แปลอ้าวอันนี้เราซื้อเราซื้อเฉลยผิดนะคะเสียวหมาเสียวหมาแปลว่านกเอ้ยแปลว่าม้าม้าตัวเล็กนะคะอันนี้ผิดนะเราซื้อผิดนะคะใบงานเราซื้อให้ไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่าเราแก้ให้ด้วยนะคะอ่าคุณครูเขียนผิดนะ ใบงานที่เป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะให้เราแก้หน่อยนะคะ เราซื้อแปลว่านกน้อยนกตัวเล็กผิดนะคะมันไม่ใช่เหนียวแต่มันคือหมาอ่าเราระวังอย่าโดนหลอกนะเพราะว่าถ้าเหนียวมันจะเขียนคล้ายๆกับหมาค่ะ มันเขียนคล้ายกันเลยเห็นไหมของเหนียวมันจะมีตรงนี้กับตรงนี้แต่ของหมาไม่มีนะคะให้เราแก้นะคะเป็นม้าตัวเล็กหรือว่าลูกม้าก็ได้ค่ะ อ่าแปลได้สองแบบนะคะม้าตัวเล็กก็คือลูกม้านั่นเองนะแต่ถ้าม้าตัวเล็กยังเป็นเป็นแม่ม้าแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สามค่ะอ่ะใครยังแก้ไม่เสร็จกดหยุดวิดีโอนะคะจะได้ไม่มั่วนะ ต่อไปข้อที่สามค่ะคำนี้อ่านว่าอะไร เหมือนอ่าจำได้ไหมเหมือนแปลว่าอะไรคะเวลาเราจะเข้าบ้านเราต้องทำยังไง เราต้องเปิดประตูใช่ไหมคะเหมือนแปลว่าประตูอ่ะต่อมาโค โคอ่าเหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่โค เออเหมือนกำลังอ้าปากกว้างๆเห็นไหมเวลาอ้าปากนะคะโคอ่ะเหมือนโคแปลว่าอะไรเอ่ย มีประตูกับปาก แปลว่าอะไรคะประตูกับปาก แปลว่าทางเข้าหรือว่าปากประตูนะคะทางเข้านะ เหมือนโขแปลว่าทางเข้าหรือปากประตูก็ได้นะคะอ่ะต่อมาข้อที่สี่ค่ะ สุย สุยจำได้ไหมคะสุยแปลว่าอะไรเอ่ยสุยแปลว่าน้ำอ่ะโคแปลว่าอะไรคะโคแปลว่าปากน้ำปากคืออะไร น้ำปากคืออะไรคะ น้ำที่อยู่ในปากคืออะไรเอ่ย น้ำลายนะคะ สุยโขนะคะสุยโขแปลว่าน้ำลาย อ่ะต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ต้าหยี ต้าอ่าจำได้หรือเปล่าเสี่ยวเล็ก เสี่ยวนะคะเสี่ยวแปลว่าเล็กต้าแปลว่าอะไรคะต้าแปลว่าใหญ่ หยี หยีแปลว่าอะไร หยีจำได้ไหม หยีอ่าเราซื้อเขียนตัวหยีให้ดูมันเหมือนกับรูปอะไรเอ่ย อ่ามันเหมือนกับรูปหัวปลาค่ะเหมือนไหมอ่าตรงนี้เป็นเกล็ดปลาเหมือนไหมคะ อ่า หยีแปลว่าปลานะคะต้าหยีก็คือ ปลาตัวใหญ่ อันนี้เราจะต้องฝึกเขียนนะคะฝึกเขียนภาษาไทยนะถ้าเกิดว่าเราเขียนภาษาไทยไม่ได้มันก็ตอบไม่ได้นะคะดังนั้นวิชาภาษาไทยถือว่าสำคัญมากๆเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเขียนนะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูตอนนี้กันค่ะมันมีการที่ให้เราเนี่ยจะต้องเขียนเป็นภาษาจีนด้วยตัวเองโดยเราซื้อจะให้ภาษาไทยมานะคะนั่นก็คือให้เราอ่านภาษาไทยก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านไม่ออกหรือเราจำไม่ได้เราดูรูปภาพค่ะเราซื้อให้รูปภาพด้วยแกะตอนนี้มันทำไมเอ่ย มันอยู่บนภูเขาแล้วมันจะไปภูเขาได้ยังไงมันก็ต้องขึ้นภูเขาใช่ไหมคะรูปนี้ก็คือแกะขึ้นภูเขาอ่ะเราจำได้ไหมคะว่าแกะเขียนอย่างไรแล้ว อ่ะถ้าเราจำไม่ได้นะคะให้เราไปดูในตัวเลือกนะคะที่เป็นกขคงว่ามีตัวไหนบ้างที่พอจะแปลว่าแกะเราก็ไปหาเลยค่ะเออแกะเขียนแบบนี้นะคะอ่านว่าหยางแปลว่าแกะอ่ะต่อมาคำว่าขึ้นค่ะขออึนอไม้โทขึ้นอ่ะเราก็ไปหาในช้อยค่ะในกขคงว่าข้อไหนบ้างที่แปลว่าขึ้นแล้วเราก็ลอกลงมาขึ้นนะคะต่อมาคำนี้ภูเขาอ่ะเราลองไปหาดูสิคะภูเขาเราเจอไหมคะเออนี่ไงเรามาก็หาเราก็มาหานะคะว่ากขคงตรงไหนที่แปลว่าภูเขาบ้างอันนี้ไม่ใช่อ่าอยู่นี่ค่ะดังนั้นเราก็ลอกตัวนี้ลงไปอ่าเราก็ลอกลงตัวนี้ลงไปนะคะอ่านว่าชานแปลว่าภูเขานะคะหยางช่างชานก็คือแกะขึ้นภูเขาอ่ะต่อมาค่ะวออัววัวลอโองอลงนออำนำไม้โทน้ำอ่าดูรูปภาพนี้ค่ะวัวกำลังจะลงน้ำค่ะวัวอ่ะเราก็ไปหาคำศัพท์ในข้อช้อยกันค่ะข้อไหนหน้าที่แปลว่าวัวอ่านี่ไงวัวนี่ไงวัวอ่ะเราก็ลอกลงไปอ่ะเมื่อกี้วัวลงน้ำใช่ไหมคะข้อไหนบ้างที่แปลว่าลงอ่านี่ไงลงเสียแปลว่าลงแล้วน้ำล่ะเจอน้ำหรือยังอันนี้ไม่เจอลองไปดูหน้านี้สิมีน้ำไหมคะอ่าเราซื้อเจอแล้วนี่ไงน้ำแล้วนี่ก็น้ำด้วยอ่าเราก็ลอกคำศัพท์คำเหล่านี้ลงไปค่ะนิ้วอ่านิ้วเสียฉุยนิ้วเสียฉุยแปลว่าวัวลงน้ำอ่าข้อสอบก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็เราซื้อก็ได้แจกใบงานนะคะใบสรุปข้อสอบให้กับพวกเราเรียบร้อยแล้วให้เรานั้นไปทบทวนจากกระดาษนั้นอีกทีนึงนะคะเพื่อที่จะทบทวนเราจะได้จำคำศัพท์แม่นๆนะอ่ะสำหรับวันนี้เราซื้อมีเรื่องเนื้อหาที่จะทบทวนให้กับพวกเราเพียงเท่านี้นะคะหน้าที่ต่อไปของพวกเราก็คือทบทวนด้วยตัวเองนะคะหรือเราอาจจะดูวิดีโอนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อเราจะได้จำการออกเสียงจำความหมายของตัวอักษรภาษาจีนให้ได้นะคะสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาสอบกันที่โรงเรียนวันจันทร์นะคะกับวันอังคารดังนั้นเราจะต้องทบทวนเนื้อหาทุกวิชาเลยนะคะเราจะได้สอบผ่านได้คะแนนดีๆทุกวิชานะคะอ่ะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะใจเจียน